เป็นแม่แบบ ตายตายเลย สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องAun bannokเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้หลังจากเราเท ปูนไว้เนาะเหมือนเราบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่า มันงานฝ่าวเนาะทุกคนเนาะฝ่าวน้ำฝนยานฝนตกใครแน่ฝนบ่ตกมื้อนั้น ก็ดีไปเนาะทุกคนเนาะเราเทตั้งแต่เสาร์อาทิตย์พุ่น เฮาสิมานี่แหละหม้องเราเทไว้ หม้องนี้เนาะแต่ก่อนเป็นหญ้า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะ เทแต่แค่นี้แหละ ตัวนี้เป็นเศษปูนเล็กๆน้อยๆเนาะจังสิกวาดออก นี่แหละทุกคน ที่เราเทไปแล้วเนาะ แล้วก็สิพามาเบิ่งอีกหม้องหนึ่ง หารับงานยามวันหยุดนั่นแหละทุกคนเนาะเวลาว่างมื้อนี้ก็มื้อเฮ็ดงานปกตินั่นแหละแต่ว่าเรามาแก้แบบบัดนี้เลิกงานมานี่แหละแบบที่เราเทไว้ มื้อเราเทไว้นี่แหละ10อันเนาะ แบบแนวนี้ เราจะมาแก้ใหม่ออกเพราะว่า เทไว้2มื้อกว่า 2-3 มื้อแล้วเนาะถ้าเสาร์อาทิตย์ นี่แหละ ทางย่างขึ้นบ้านเนาะทุกคนเนาะก็สูงประมาณสูงเติบมานะ10เซนพุ่น นี่แหละ เพิ่นเฮ็ดอยากเฮ็ดเป็นบล็อกเป็นบล็อกเนาะเพิ่นจะเอาหินมาลงเพราะว่า เวลาฝนตกน้ำมันนองหม้องนี้มันสิย่างเข้าบ้านยากเนาะบ้านสวนเพิ่น บ้านตัวนี้บ้านสวนเนาะตัวนั้นเป็นร้านกาแฟเนาะตัวบางนั่งหลินไผอยากมาได้ก็มาเนาะทุกคนเนาะ ครัวเมเนเจอร์อยู่หลังบิ๊กซีวารินนั่นแหละ เขามาในซอยข้างบิ๊กซีวารินนั่นแหละทุกคนเนาะหลังบิ๊กซีวารินขี่เขามาก็สิ มีทางบอกอยู่เนาะ นี่แหละ แกะแบบทุกคน มาทุกคน ลงมือแกะแบบเนาะ <laughs> แกะแบบ อู้หอด เจ้า ขอดคู่ใจเฮา โอ้ มันแข็งแล้วเนาะเหยียบได้บัดตัวนี้ แข็งแล้วเหยียบได้ แกะแบบ นี่ ที่ เอามาเฮ็ดกับพ่อกับอ้ายมื้อนั้นเนาะ เขาจะขึ้นรูปให้ทุกคนเบิ่งกันเลย เจ้าตัวนี้จังสิ เอา รูปเพิ่นก็งามแล้วนี่เห็นบ่ เอาขอดรูป นี่แหละทุกคนเนาะเฮ็ดพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลา พอได้ค่าน้ำปูน้ำปลา แก้แบบมันก็บ่ยากปานใดทุกคนเนาะ เรียบร้อยหนึ่งอัน เรียบร้อย ขยับมาอันที่สองเลยทุกคน ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน งานเสริมเราก็เอาทุกแนวนั่นแหละ ว่าแต่ได้เงินเนาะ ว่าแต่เราได้เงินเราก็เฮ็ดทุกคน5 บาท 10 บาทพอได้เติมกันเนาะ แก้แบบก็สิเอาไม้ไปทิ่มให้เพิ่นแล้วก็จบงานเนาะทุกคนเนาะ ถ้าอยากจ้างได้ก็จ้างนะโซนอุบลวาริน โซนอุบลวารินนี่แหละทุกคนเนาะ ขูดขอบ แกะแบบเสร็จแล้วทุกคน ขอบมันคมเนาะ ขอบมันนี่ปูนโผล่ขึ้นน้อยหนึ่ง เรียบร้อยทุกคน นี่เนาะ เขาแกะแบบเรียบร้อยเลย แกะแบบเรียบร้อยแล้ว ขนาดแกะยังบ่แล้ง เหงื่อยังซิบๆ อยู่ทุกคน เหงื่อซิบๆ น้อยหนึ่งเนาะ นี่แหละ เรียบร้อยดี เสียไม้กวาดกวาดน้อยหนึ่งเนาะ ให้นะไม้กวาด นี่ กวาด กวาดเก็บไล่เก็บงานเนาะทุกคนเนาะ กวาดเรียบร้อยทุกคนเนาะ ไปเลย เดิน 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 เฮ้ย แจมฝีมือเฮา กับพ่อกับอ้าย นี่เนาะ จากหน้าบ้าน พู้นทุกคน งาม เป็นหยังพู้นเนาะ เป็นบล็อก เป็นบล็อก มาทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮามาแต่แหย่ไข่มดแดง หม่องเฮาเฮ็ดงานนี่แหละ หม่องเฮาแกะแบบว่าหั่นเนาะ นี่ทุกคน เสือมดแดงให้ทุกคนเบิ่ง โอ้ กัด นี่ทุกคน ไข่มดแดง จะแม่งามๆ เลยนี่ หันแม่เป่งเลยทุกคน เพิ่นเบิ่งแนว โอ้ย ไข่ คนเบิ่งโลดนี่ งามเป็นงาม หลายอยู่เด้นี่ เด้อทุกคน พูด พูด เป็นแม่แบบ ตาย ตายเลย ตาย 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 โอ้ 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 มาทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเนาะ เอาหมูแดงกลับบ้านก่อนบ้าน โอ้ ตาย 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 ตาย
จ๊ะเอ๋ พ่อมาแล้ว ถึงบ้านแล้ว โอ้ย เออ โอ้ เมื่อกี้พ่อเพิ่งออกไปไม่ใช่บอก คือจังบ่เห็นกันเป็นเดือนเนาะโอ้ยตาย โอ้ย พ่อเพิ่งออกไปเองลูก โอ้ยตูดดัก น้องเป็นพยาธิได้นี่แม่บ่ได้ซื้อยาทายพยาธิมาให้กิน พ่อมาจากไหนพ่อมาจากแกะแบบเหรอ
จะแกะแบบกับแกะไข่มดแดง
นี่ของที่เด็ด
ไอ้มดแดงสิกัด
ที่เด็ดทุกคนเหยียบตีนแม่
เอ้ยไข่มดแดง
ใครเบิ้งทุกคน
เนี่ย
โว้ยก็อยากเบิ้งน้ำเว้ย
อุ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้ย
เห็นบ่
แสงมันแห้งโพดนี่ อู้ไข่บักเอฟเลยตัวนี้ทุกคนไข่ใหญ่แห้ง
ไข่อ้วนต้มใส่มาม่าด้วยนะ
เมนูเด็ดต้มใส่มาม่าเด้อทุกคนเพราะมื้อนี้เห็นเขากินคลิปมาม่า
อาหารสันสูง
อันมันนอกก็ซื้อมาม่ามาพอดีอุ้ยพุ่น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 เพิ่นหยอกกันตามพี่น้องเลยเก่งอะไรเก่งเก่งอะไรเก่งอะไรเลย เออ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 เพิ่นอยากหยอกอันมื้อนี้เพิ่นอยากหยอกเบิดมือ เออเออเออพ่อจัดการไปเลยพ่อจัดการไปเลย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 พุดดิ้งไม่เล่นกับเขาเลยอีอ้วนอ่ะ เลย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 
โอ้
ก็เอาเนาะทุกคนฝนสิตกอุ้ยมาก็อารมณ์ดีค่ะ มันก็มีลมแน่น้อยหนึ่ง
พอมาดีใจบ่ลูกบ่
ดีใจเวอร์
ดีใจบ่ เอ็ดมาคำกับพ่อกันบ่แห้งระวังเลิกงาน
โอ้ยพอต้มอันตับไว้ให้ลูกล้างบ้าน
มาแต่แก้แบบทุกคนเนาะ เพราะว่าแต่เงินเพิ่นกระจายเบิดได้ล่ะแต่ว่าเฮาก็มีสปิริตเป็นความเป็นสร้างเด้
เอาก็ต้องไปแก้ให้เราตัว
ก็เพิ่นจ่ายเงินแต่มื้อแล้วล่ะแต่ว่าถ้าแบบให้มันแห้ง
เออ
เฮาจึงไปแกะคือว่า
ไปทุกคนเดี๋ยวสิไป ต้มมาม่าสดกับข้าวกินแลงนำกันเด้อมาเด้อ
มากินข้าวนำกันทุกคนกัน
ปะปะปะ หลังจากเพิ่นไปทำความสะอาดเนาะ เคลียร์แนวนั้นแนวนี้ออกทุกคนเนาะนี่เฮาสิใส่กับมาม่าเฮา
มาม่าก็บ่ใช่ถ้วยดีนะ
บอกกับสิเอาลงไปเพื่อมันบ่ฮ้อนไงมันจะได้เทเขาเทออกจากหม้อ
ฮ้อน
เอาทุกคนมื้อนี้ก็มีอันมานอกซื้อไอ้ หยังก็หมกไก่
กับหมกไอ้อูปลาไอ้หยังก็ ปลาสวาย
คือว่าใส่ถ้วยมดแดงหั่น
โอ้ยไข่แตก
ช่างมัน
นี่ทุกคน
สูตรใดนี่ ฮะ
ต้มมาม่าใส่ไข่มดแดง อาหารสั่นสูงเด้นี่
มันสิเป็นแนวใดก็กินได้นำกันก็คือเก่าเนาะ
ตะก่อยดีพอยังก่อยอยู่
ใส่มาม่าห่อเดียวทุกคนยานบ่เบิด เอาให้เธอซิมเบิ่งก่อน
แต่ไข่ตรงๆทุกคน หลังจากเฮ็ดเวียกมาก็กินข้าวนี่แหละกินง่ายๆเนาะจะกินตั้งแต่ละมื้อแต่ละเว้น มันสัตว์สดไข่
ว่านี่ข้นอยู่
บ่มีน้ำ มันดีว่ะ
บอก คนที่ล่ะ ให้เครื่องมันออกก่อนในเครื่องมาม่าน่ะ
มันออกได้คนบางทีเทบาง
บ่
นี่ทุกคนสดแบบไข่มดแดง
อันมันออกหัวงอก <laughs> ซูมไก่
นี่ทุกคนปลามุก กูปลาน่ะนะแซ่บๆร้านนี้
อืม
ร้านดัง แถวหน้ากองบิน
เมนูเฮาซ้ำนี่ล่ะทุกคนกินพอแล้ว
กับหมก
สามอย่าง
ซิมมันไหม
แม่นบ่ตัวเฮาอยู่บ่
บ่ แซ่บ แซ่บแซ่บ
เนี่ยทุกคน
กินข้าวเนาะจักหน่อย ผมก็สิไปบวชก็สิบ่ได้กินข้าวแลงได้บัดนี้ อาทิตย์หนึ่งเนาะแต่ว่าวันที่
อืม
7ที่8พุ่นเนาะทุกคนเนาะ
ได้อยู่
ใกล้ฮอดมื้อจั่งสิแจ้งอีกทีหนึ่งเด้อทุกคนเนาะ ไผอยากเฮ็ดบุญ ร่วมอันบ้านนอกก็ได้เนาะ คือสิโอนผ่านบัญชีหรือว่า ต่างประเทศก็ MoneyGram ก็ได้เนาะ ถ้าไผมี Facebook อันบ้านนอกอยากเฮ็ดบุญร่วมผมเนาะ บวชบ่หลายมื้อหรอกทุกคนบวช7มื้อเนาะ
7 มื้อนี่ก็หลายแล้วเด้
ตอนแรกว่าสิบวช9มื้อเมียสิว่า เขาสิอยู่จั่งไหนแหละ สิมันคิดฮอดผัวเนาะ
บ่ทันได้ว่าอยู่ <laughs> คิดไปเองเดี๋ยวใส่พริกอีกทุกคนมันบ่เผ็ด
สิแม่นคักเนาะ อิหยัง
มันบ่สวง เอาเลยใส่พริกผงอีกมาเด้อ มาเด้อค่ะ มีหอดไข่อันนี้นำ ไข่ไก
อย่าเผาตากอ่อกทีละไข่มดแดง
มากินข้าวนำกันจ้า
กินเบิ่งแซ่บบ่
กินแล้วสดโชว์แล้วดิ
มื้อนี้เรากินอยู่ครัวเนาะ ครัวที่เราบ่แล้วคือเก่านี่ปูกระเบื้องซ้ำนี่ กระเบื้องอยู่ข้างบ้านหากบ่ทันมีเงินซื้อปูนะก็เท่าได้ปูซ้ำนี่
ใส่บักพริก จัดจ้านขึ้นเลย
เด็ดบ่ บ่ซิเบิ่งหมกปลานะแซ่บ
กินแล้ว
หมกปลานี่
โอ้
โอ้บ่แม่น
หมกไก่อะกินแล้ว
เอ้ยอิหยังเกาะ ปลาน่ะ ขอแล้วแซ่บๆ
แซ่บๆคือบ่ค่อยซื้อมา
ลืมบ่เอาขายเอาเบิดหาโมงเช้า5 โมงเที่ยงก็เบิดเลยเอาขายแต่เช้า
โอ้
ไผมาบ่ายโมงบ่ได้กิน
มา ทุกคนมาเด้อ
นี่แหละกินข้าวกินน้ำ
ฝากเบิ่ง
จักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นทุกคนเนี่ย
คลิปหน่อยๆ
จักสิกินหยังหั่นวะ กินข้าวกินน้ำกินปลา อันนี้หมกไก่ นี่แหละหมกไก่ นี่ หมกไก่
สวรรค์หิวข้าวตะเวน
คำใหญ่ๆบัดนี้
กินตะเวนน่ะมันดีทุกคนมันจั่งบ่อ้วน
แซ่บ เฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อยปานใดเนาะแค่ไปแกะแบบซื่อๆมันบ่ได้ออกแรงหลายเนาะ
อืม
เมื่อเนี่ยแต่หมดแดงไปแย่ไข่มดแดงนะมันคัน
อืม หมดจอดิ
หมดเจาะ
ที่เด็ด
ตอนทายก็บ่ได้ ไอ้ตอนแย่ก็บ่ได้ทายนะเพราะว่า
มันมีคนอันนั้นเนี่ย
มันมีคนถือให้ ครับเฮาสิเล่นสอยบ่ได้เด้หมดสิยองเฮาเนาะ
อืม
ก็ได้ทายตอนได้มดแดงแล้ว ไข่มดแดง
เมื่อแล้ว
บ่ กับปลากระแซบมัน
ไปเด้อทุกคน ขออนุญาตกินข้าวกินน้ำ
อีกประมาณ2 อาทิตย์เนาะผมจะสิบวชเนาะคนเนาะ ก็ประมาณ9 มื้อ 10 มื้อนี่แหละจังสิฮอดมื้อบวชเนาะ บวชแบบจัดง่ายๆข้าวหม้อแกงหม้อ ไปทุกคน จังพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะคลิปเฮากันนี่แหละชีวิตประจำวันเฮาก็มีซ้ำนี่แหละทุกคนเนาะ จังพอกันคลิปหน้าเด้อ
อุ้ย จักบาทหนึ่งนิสัยบ่ดีเลย โอ้
ไปทุกคน
มันบ่สร้างสรรค์เลย
บ๊ายบาย
เจ็บปล่อยแล้ว
มันบ่สร้างสรรค์บ่ฮะมันบ่สร้างสรรค์บ่ ฮะ มันเป็นจังไดฮะ
มันไม่ดีเขาจะ กดบล็อก YouTube จะไม่ไอ้นี่
ก็จับเสือซื้อ ไปทุกคนบ๊ายบาย
ว่าไป นี่